โครงการจัดหาอาวุธปืนพก ยี่ห้อ ซิก ซาวเออร์ รุ่น P365 สวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 2563/1 ด้วยภารกิจของข้าราชการตำรวจไทยที่มีหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทางอาญา รักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยของประชาชน และความมั่นคงของราชอาณาจักร ทั้งในและนอกเวลาราชการ ทำให้ข้าราชการตำรวจไทยควรมีอาวุธปืนพกไว้เพื่อรองรับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เพื่อลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของทั้งตนเองและผู้อื่น ด้วยเหตุนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้จัดทำโครงการจัดหาอาวุธปืนพกสั้นขนาด 9 มิลลิเมตร ยี่ห้อ ซิก ซาวเออร์ รุ่น P365 จากประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อให้ข้าราชการตำรวจที่สนใจสามารถซื้อไว้พกเป็นของตนเองได้คนละ 1 กระบอกในราคา 28,680 บาท จากราคาปกติ 85,000 บาท และสามารถซื้อเครื่องกระสุนจำนวน 100 นัดในราคา 2,500 บาท จากราคาปกติ 4,500 บาท โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อให้ข้าราชการตำรวจที่มีความจำเป็นได้มีอาวุธปืนพกไว้เป็นของตนเอง เพื่อปฏิบัติหน้าที่ราชการ หรือเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน โดยข้าราชการตำรวจที่มีความประสงค์จะซื้ออาวุธปืนของโครงการ สามารถดำเนินการชำระเงินได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี บริษัท Fixtech จำกัด Sig Sauer P365 หรือชำระผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือกรุงไทย Next โดยชื่อบัญชีของผู้สั่งจองต้องเป็นชื่อของผู้สั่งจองอาวุธปืนเท่านั้น ดูรายละเอียดและดาวน์โหลดเอกสารต่างๆของโครงการได้จากทางเว็บไซต์ www.logistic.police.go.th ในหัวข้อรายละเอียดโครงการจัดหาอาวุธปืนพกประจำกาย Sig Sauer Model P365 และเครื่องกระสุน Sig Sauer เพื่อเป็นสวัสดิการแก่ข้าราชการตำรวจ หรือที่เว็บไซต์ www.sigthailand.com รวมถึงผู้ซื้อจะต้องขอใบอนุญาตให้ซื้ออาวุธปืนแบบป.3 โดยต้องระบุว่าสั่งซื้อจากสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 2563/1 พร้อมกระสุนจำนวน 100 นัด มาตอนที่รับของ ช่องทางติดต่อโทร 027116626 หรือ Line ID @SigSauerThailand